สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้ Aodzey On Tour ก็ยังอยู่โรงแรมซีเพอร์บีช ซีเพอร์บีชนะคะเนาะซีเพอร์บีชป่าตอง กะ พอดีมื้อนี้สิมารีวิวห้องที่ออสซี่อยู่นะคะเนาะที่ที่ Aodzey On Tour อยู่ก็คืออยู่นี่สองอาทิตย์แล้วนะคะเนาะสองอาทิตย์กว่าแล้วเพราะว่าย้ายมาจากเมืองเก่าก็มาอยู่หน้าหาดป่าตองก็คือเป็นโรงแรมเดียวกันกับที่ Aodzey On Tour น่ะเซอร์ไพรส์แฟนนะคะห้องที่เซอร์ไพรส์แฟนน่ะสิเป็นห้อง sea view แบบ เห็นเห็นวิววิวหาดนะคะเนาะแต่ว่าห้องนี้เนี่ยสิเป็นห้องแรกเลยที่ Aodzey On Tour น่ะเข้ามาเช็คอินแล้วก็มาอยู่นี่สองอาทิตย์กว่าแล้วนะจ๊ะเนาะ บาดนี้ ก็สิรีวิวให้เบิ่งนะคะเพราะว่า มีหลายคนอยากเห็นห้องนะคะเห็นห้องที่ที่อยู่น่ะประมาณใดราคาเท่าใดนะจ๊ะ Aodzey On Tour ก็เอามาฝากกันนะคะนะเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะจ๊ะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ นี่นะคะอ๋อนี่เป็นห้องอาบน้ำ นี่นะจ๊ะ ก็จะเป็น อ่าง อ่างอาบน้ำนะคะ นี่นะจ๊ะเนาะก็จะมีตู้สองใบนะคะเนาะจะมีตู้สองใบ ตู้อีกอันหนึ่งสิมีอ่า เซฟให้นำนะจ๊ะมีเซฟให้นำ นี่นะคะ ก็จะเป็นเตียง เป็นเตียงนอนอยู่ทางนี้นะจ๊ะเนาะ อันนี้อยู่ออสซี่อยู่สองอาทิตย์แล้วนะจ๊ะอยู่สองอาทิตย์แล้ว พอดี อยากให้รีวิวห้องให้เบิ่งกะเลยรีวิวให้เบิ่งนะคะเนาะ <laughs> อันนี้ของว่างสิหกๆแหน่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ ของว่างเนี่ยสิหกๆแหน่จักหน่อยเอ๊ะทำไมมืด นี่นะจ๊ะเนาะ ตอนนี้หกโมงแล้วนะจ๊ะ <laughs> เพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้าบ้านมานะจ๊ะเพิ่งเข้ามาในโรงแรมก็เลย รีวิวให้เบิ่งตอนนี้เลย พอดีหมู่พวกว่าอยากเห็นห้องนะคะเนาะรีวิวให้เบิ่งแหน่ มาภูเก็ตอาจจะมาพักอย่างประมาณนี้นะคะ ก็มาฝากกันนะจ๊ะนี่ นี่นะคะ แล้วก็ จะมีระเบียง